สมใจนึกศรีไทยแลนด์ครับ หรือนายกสร้อยสตเวียงยองครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ 2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศรีไทยแลนด์นะครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมาครับที่นั่น
มีจิ๊กซอว์แล้วก็กาก้ากับตันทีมครับ
คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
17 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
158 159
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
48
เรามวยสไตล์อะไรครับ
สไตล์เดินเนี่ยครับเดินได้หมดครับ
แล้วอย่างวันนี้เรามาเจอกับโอโรโน่เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ครับ ก็รอดูบนเวทีนะครับ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วค่อยแก้ไขกันตรงนั้นเนาะ
ตามเกม ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่นี่ก็คือวันนั้นเราเจอกับ
ที่นี่แล้วครับ เพชรสองครับเพชรเมืองไทยชนะคะแนนครับชนะน็อกยก 5ครับ
เป็นไงบ้าง ชนะคะแนนมา ชนะน้องมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
100นะครับ100 ปอนด์นี่ครับ
แต่วันนี้มาต่อย102
ครับ
มีปัญหาไหมน้ำหนักนี้
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาขาดแน่นอนครับ
เอามาขาดแน่นอนคือมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ 100% ครับ
100% สมบูรณ์แข็งแรงแล้วเย็นนี้พร้อมเจอได้เลยปะ
เจอได้เลยครับ
พร้อมมาชัยชนะกับค่ายเราเลยปะ
เอาชนะครับ
พร้อมเลยเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
2 โลกับ2 โลครึ่งครับ
เราต่อยมวยมารวมๆหมดแล้วกี่ไฟต์ละประมาณ
ประมาณ 50-60 นะครับ
เราคนจังหวัด
ลำพูนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากช่วยเชียร์นะครับ วันนี้มาเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ